เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว แต่การบำเพ็ญของพวกเรานี่รู้สึกว่า ได้น้อยไปหน่อย เท่าที่สังเกตดู ทีนี้การฟังธรรมะของพวกเรานั้น พวกเราฟังกันมาหลายปีเต็มที ครูบาอาจารย์ทั่วสารทิศก็หลั่งไหลกันมา ให้ธรรมะให้แนวปฏิบัติแนะแนวให้เป็นอย่างดี แต่สำหรับพวกเราผู้ปฏิบัตินี้ ยังไม่ค่อยจะก้าวนัก เพราะนั้นจึงอยากให้เวลาของพวกเรานี่ มีได้มีการปฏิบัติมากๆ ถ้าเราจะมามัวคุยกัน เกี่ยวกับธรรมะธรรมโมมากมายนัก ก็จะทำให้เวลาของพวกเราเนี่ย ไม่พอ เดี๋ยวจะหาว่าแหม การบำเพ็ญนี้ก็ หลวงพ่อก็มีแต่พูดมีแต่คุย <coughs> โอกาสบำเพ็ญไม่ค่อยมี ก็เลยบำเพ็ญไม่เป็นไป เขาจะบ่นกันอย่างนั้น แต่บางคนก็มักจะบ่นว่าหลวงพ่อเนี่ยไม่เทศ และลูกศิษย์ลูกหาจะเข้าใจได้ยังไง ความจริงลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเข้าใจแล้ว ปฏิปทาข้อปฏิบัติเข้าใจดีแล้ว ฟังมาพอแล้ว วัดเราเนี่ยรวยแล้วธรรมะ ครูบาอาจารย์มาทั่วสารทิศมาสอนพวกเรามาให้พวกเรา พวกเราเข้าใจดีเหลือเกิน แต่การปฏิบัติของพวกเราเลยสิ ยังไม่ก้าวยังไม่เกินเลย อยากให้พวกเรามีเวลาบำเพ็ญให้ได้มากๆนั่นน่ะดี ถ้ามีแต่ฟังไม่ปฏิบัติจะได้อะไร เราต้องตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติเข้าใจแล้วต้องตาตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ ไม่ใช่เข้าใจแล้วมันจะเป็นไปได้มันเป็นไปไม่ได้ เวลานี้สิ่งที่เรา จะต้องรู้ต้องเห็น แล้วเป็นไปเพื่อความเป็นอริยบุคคลนั้นเรารู้แล้วเวลาเนี้ยเรารู้แล้ว เรารู้ทั้งหมดแล้วเวลานี้ แต่แล้วทำไมเรา เราจึงไม่ได้เป็นอริยบุคคล ก็ยังเป็นปุถุชนอยู่แค่เดิม ทำไมไม่ได้เป็นอริยบุคคลกับท่านบ้าง ก็เรารู้แล้วมันก็น่าจะเป็น อันนี้เรารู้กันโดยสัญญา เรารู้กันแน่นอนโดยสัญญา แม้แต่ไตรลักษณ์เราก็รู้ อนิจจังทุกขังอนัตตาทำไมจะไม่รู้ ท่องกันได้ทุกคนว่ากันได้ทุกคน ถ้าเราเกิดรู้และเข้าใจตามความเป็นจริงว่า อนิจจังคือความไม่เที่ยง อนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์ อนัตตาไม่ใช่อัตมะตัวตนเราเขา ไม่ต้องไปรู้อะไรมากเลยรู้ชัดเจนแค่ของสามอย่าง คือไตรลักษณ์นี่แหละ อันนี้เป็นประตูต้น อันนี้เป็นตัวหลักตัวหลักแก้วของกิเลส ถ้าเรารู้อันนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราหลงทั้งหลาย อวิชชาน่ะมันเพิกถอน แต่นี้เรามันรู้ไม่จริงเรารู้แค่สัญญา ดูที่ความเป็นอยู่ของโลกเวลานี้ เรามันทวนกระแสทั้งหมด ไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงของเขา ความเป็นจริงของเขาจริงๆโลกนี้มันคืออะไร มันน่าหรือเราจะต้องมาหลงละเลง อะไรเป็นที่พึงพอใจกันแน่ โลกนี้เป็นของแน่นอนจริงหรือ โลกนี้เอาอะไรมาเป็นเรื่องแน่นอนนอกจากความตาย แต่ความตายมันแน่นอนละ พอเกิดมาแล้วต้องตายร้อยเปอร์เซ็นต์หนีไม่พ้น อันนี้เป็นของแน่นอน และสมัยก่อนพวกเราก็สวดเสมอ แต่เรื่องคำว่าตายเนี่ยต้องแน่นอน นอกจากนั้นแล้วมีอะไรแน่นอนนะกะมองดูสิมองให้ดีๆโลกนี้มันโลกมายา โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนสักอย่าง แล้วเราหลงเรื่องอะไรกันนะ มันหลงเรื่องอะไร ก็ในเมื่อเรารู้อนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วทำไมเราจะไปหลงโลก หลงมันทำไม แต่นี้เรารู้กันโดยสัญญา ใจไม่ยอมรับตามสภาพความเป็นจริง เราบำเพ็ญอยู่เวลานี้ เพื่อสร้างอำนาจส่วนคุ้มครองให้สูงขึ้น มีอำนาจสามารถ ที่จะควบคุมสติและจิตเนี่ย ให้อยู่ในอำนาจของตปธรรม ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการ ถ้าเราสร้างขึ้นมา มีพลังหรือกำลังเหนือจิต เหนือสติ สามารถควบคุมสติและจิตเนี่ยให้อยู่ในอำนาจส่วนบังคับได้ หากในเมื่อเป็นอย่างนั้น เราสามารถน้อมของจริงๆมาให้จิตพิจารณาเขาจะยอมรับทันที ว่าสภาพนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ในเมื่อชัดเจนขึ้นมาแล้วมันจะเปลี่ยนความรู้สึก กลายเป็นอริยบุคคลขึ้นมาแต่นี้เราเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากจิตของเรายังไม่ยอมรับ เราทำอยู่เวลานี้ก็เพื่อทรมานจิตเรา บังคับจิตเรา สร้างขึ้นด้วยอำนาจของตปธรรมขึ้นมา เพื่อครอบครองจิตเรา ให้อยู่ในอำนาจส่วนบังคับนั้นๆ เพื่อจิตของเราจะได้ยอมรับ สภาพความเป็นจริงเหล่านี้ ถ้าในเมื่อเราไม่สร้างอำนาจส่วนคุ้มครองขึ้นมาโดยสมบูรณ์แล้วนั้น เราจะบังคับให้จิตของเรายอมรับสภาพความเป็นจริงนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ ผิดกฎเกณฑ์ ของเขาก็มีกฎเกณฑ์ของเขาแน่นอน การกระทำนี้ถ้าไม่เป็นตามไปตามกฎเกณฑ์นี้ เราจะไปบังคับให้เขายอมรับสภาพความเป็นจริง ก็เสมือนการตีมีดไม่เป็นไปตามกรรมวิธี เอาเหล็กมามาตีกันเลยไม่ต้องเผากันละนวดกันเลยตีกันเลย มันก็ย่อมสามารถที่จะตีและดัดแปลงให้เป็นรูปของมีดได้ แต่ใช้งานไม่ได้เพราะอะไร เพราะในเมื่อไม่เผาตีเลยเนี่ยเขาก็สามารถที่เป็นไปได้ แต่ว่าเหล็กที่ตีในรูปอย่างนั้น ไม่เป็นไปตามกรรมวิธีที่ถูกต้อง ก็ย่อมเป็นมีดขึ้นมาได้แต่ใช้งานไม่ได้ คือมีดนั้นจะไม่คมจะไม่แข็ง ไม่มีความสามารถที่จะฟันหรือถางป่าได้ตามปรารถนา เหล็กที่จะดัดแปลงเป็นมีดต้องเผา เผาดีแล้วตี เผาดีแล้วตี การเผาแล้วตีเพื่ออะไร มีอยู่สองอย่างหนึ่ง ต้องการเนี่ยเนื้อก็มันเนียน สอง ดัดแปลงให้เป็นรูปของมีด ตามรสนิยม ตามความเป็นจริงที่เขาสมมติว่าคือมีด แต่เมื่อเราทำอย่างนี้ดัดแปลงไปตามรูปแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็มาเผาและชุบ ตามกรรมวิธีมีดนั้นย่อมคม สามารถทำประโยชน์ได้นี่คือกรรมวิธี คือกฎเกณฑ์ของการทำมีดต้องทำอย่างนี้ การทำสมาธิเขามีกฎเกณฑ์ เขามีกรรมวิธีที่ต้องถูกต้องของเขา คือ เราต้องสร้างอำนาจธรรม คำว่าตัปปะคือตัวเผา ตัปปะตัวนี้คือตัวเผา ครอบคุมจิต ไม่เป็นไปตาม อารมณ์ หรือไม่สตินำพาจิตเข้าสู่อารมณ์สัญญาโดยลำพัง และหาวิธีสร้างอำนาจส่วนบังคับให้สมบูรณ์ แล้วก็บังคับจิตของเราเนี่ยให้คิดเฉพาะสิ่งที่เราต้องการ หรือให้รับรู้การเคลื่อนไหวอยู่ที่กายเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานต้องทำอย่างนี้ อย่างพระเดินแบบนี้คือวิปัสสนาเป็นทางลัด เป็นไปเพื่อความสำเร็จ เอาเรื่องของร่างกายมาพิจารณากันเลยพิจารณาดิพิจารณาแดงกันไปเลยนั่นแหละเรียกว่าตีมีดไม่ได้เผา แล้วก็ประกาศสักดาตัวเองผู้นั้นสำเร็จผู้นี้สำเร็จพยากรณ์กันขึ้นมา ในเมื่อไปฝังตัวพิจารณาแล้วนั้นมันล้วนแต่อรหันต์ดิบทั้งนั้นกลายเป็นอรหันต์ไม่มีจริงๆสักอย่าง ในเมื่อไปดูหลวงปู่มั่นพุทธเถระผู้เป็นองค์อรหันต์จริงๆเนี่ยโอ้โห ท่านสอนเนี่ยน่าฟังจังเลยเหมาะเจาะ ไม่มากไม่มายไม่ลำปามเลย เราดำเนินตามกรรมวิธีที่ท่านสอน มีการกำหนดกฎเกณฑ์กำหนดอย่างนี้ทำอย่างนี้ ตามหลักของท่านเป็นลำดับขึ้นมานั้นย่อมได้ผล เท่าที่ดำเนินมาได้ผลไม่ใช่ไม่ได้ ผลที่พูดก็ได้ แต่ไม่ได้ได้ไม่รู้จะมากนะแต่มันได้ ก็น่าพึงพอใจปลื้มใจดีใจ เพราะนั้น พวกเราทุกคนอย่าไปตีเหล็กดิบ ต้องให้เป็นไปตามกรรมวิธี จึงจะเป็นไปเพื่อความสำเร็จ อย่างการดำเนินอย่างนี้วิปัสสนาย่อมสำเร็จได้อย่างง้นอย่างนี้เขาลือเขาโฆษณากันนั้นไม่มีทางจริงได้ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์ หรือหลักการปฏิบัติที่จะเป็นไปเพื่อความสำเร็จมันเป็นไปไม่ได้ อันนี้เล่าสู่กันฟัง เนี่ยเราหลงโลกอยู่เพราะอันเนี้ย เราไม่เข้าใจคำว่า ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย เราไม่เข้าใจ เราก็ว่ากันอยู่เสมออย่างอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยท่านรู้อะไรเห็นอะไรเรียกว่าเห็นธรรม เห็นว่าสภาพทั้งปวงเกิดขึ้นมาแล้วเป็นธรรมดาเขาย่อมสลายแม้แต่ตัวท่านเองเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องสลาย ร่างกายสังขารก็ต้องสลายแน่ๆความยอมรับของจิตของท่านแน่ๆยอมรับสภาพนี้แน่นอน พระพุทธเจ้าจึงเลย พยากรณ์ว่าท่านมีดวงตาเห็นธรรมซะแล้ว ท่านจึงได้สาวกองค์แรกขึ้นมาคืออัญญาโกณฑัญญะ ไม่จะไปเห็นอื่นไกล เออเห็นความไม่เที่ยงนี่ เห็นความเป็นทุกข์เป็นอนัตตานี่ท่านเองอันนี้เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นอยากจะขอร้องขอวอนพวกเราเนี่ยให้ตั้งอกตั้งใจกำหนด ให้เป็นไปตามหลักกรรมวิธีให้ดีอย่าไปด่วนอย่าไปรีบอย่าไปสุกก่อนหาม อย่าไปบังคับบัญชากฎเกณฑ์ต้องอย่างง้นต้องอย่างนี้ต้องเป็นอย่างง้นอย่างนี้ ต้องค่อยๆทำค่อยๆไป ของจริงของดีไปด่วนทำไมค่อยทำค่อยไป ในเมื่อเราทำไปเป็นไปแล้วนั้นมันคุ้มค่าประเสริฐ อันนี้แน่นอนกล้ารับรองได้เลยยังกล้ารับรองหลวงปู่มั่นพระเถระ ว่าเป็นองค์อรหันต์แน่นอน ดังที่ไหนไปที่นั้นไปดูแล้วเนี่ยอย่างมากไม่เกินเจ็ดวัน ของจริงมันโผล่มาเห็นจนได้ บางองค์ไม่ข้ามวันก็ต้องไปก็โผล่ขึ้นมาแล้วของจริง แต่หลวงปู่มั่นพระเถระนี้อยู่ก็ตั้งหกปี พยายามจับ จุดแย่หรือจุดชั่ว ไม่ปรากฏ ยิ่งอยู่ใกล้ก็ยิ่งอัศจรรย์ยิ่งเห็นก็ยิ่งน่าเลื่อมใส แม้แต่กิริยานอกของท่านก็สมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมองแล้วไม่มีอะไรเทียบ ยอมรับเลยทีเดียวนี่คือองค์อรหันต์แน่นอน จึงได้ศึกษาปฏิปทาข้อปฏิบัติในสำนักของท่าน หรือจากท่าน แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติมา ก็ค่อยๆได้ได้ผลขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ จนอยู่ได้ในบวรพุทธศาสนาสืบมาจนปัจจุบันนี้ก็แน่นอน เพราะนั้นพวกเราขอให้ตั้งใจตามกรรมวิธี อย่าไปกระทำอย่างคนไม่รู้ภาษีภาษาสอน ตัวเองนะมันก็ไม่ก็เป็นไม่ได้เป็นอะไรเลย สอนกันอยู่ได้พูดกันอยู่ได้ไปหาท่องตำรามาคุยกัน ไปหาจำขี้ปากครูบาอาจารย์มาคุยกันตัวเองไม่มีประสบการณ์ ก็คุยกันตามเรื่องตำราเปล่าเปล่ากัน แล้วตัวเองก็ไม่มีอะไรแล้วคนอื่นมันจะได้อะไรอ่ะเพราะนั้น อันนี้พวกเราต้องเชื่อถือในหลักปฏิบัติของพระอรหันต์เช่นหลวงปู่มั่นพุทธเถระยอมรับละแน่นอน และแนวข้อปฏิบัติของท่านสอนง่ายๆแล้วก็ไม่มากวันไหนก็อยู่นั่นนะย้ำไปก็ย้ำมาอยู่ของเขา ขอให้ทำได้แค่นี้สั้นๆแค่นี้ตำราที่เราเรียนมาผิดที่หมดอย่าไปสนใจ เอาแค่นี้มุดทะลุเข้าไปเถอะ ทำเข้าไปเถอะเดี๋ยวเห็นผลแน่นอนรับรองได้อันนี้เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันเอาให้ดีเอาให้จริง การพรรษาเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะ เหลือน้อยเต็มที วันที่ยี่สิบสองที่จะถึงนี้ เป็นวันอุโบสถ มันจะหมดเอาสักเดือนสิบเลยนะหมดเลยนะ แล้วก็เหลืออีกแค่สิบห้าวันต่อจากนั้นก็ออกแล้วจะมีอะไร เพราะนั้นเหลือเวลาเล็กน้อย ให้รีบกระเบียดกระเสียนให้รีบพยายามเอาให้ได้ เอาความดีให้ได้ต้องตั้งใจกัน อันนี้เล่าสู่ฟังนะเล่าสู่ฟังวันนี้ก็คืออย่างนี้แหละ ก็ของเก่านั่นแหละก็ขอให้จดจำเอาไปปฏิบัติกันแล้วกัน เชื่อเหลือเกินว่า ท่านผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามตามกฎเกณฑ์และตามหลักอันนี้ จะต้องได้ประสบผลแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็รับรองได้ถึงขนาดนั้น เพราะนั้นขอให้พวกเราผู้ปฏิบัติแยกย้ายกันออกบำเพ็ญ คณะแม่ชีพร้อมด้วยเพื่อนสาธมิกผู้ประพฤติธรรมทั้งหลาย คณะหญิงรวมตัวกันลงชั้นสอง เออกางเก้าอี้ไว้แล้วก็เดินพยายามตามวางเก้าอี้นั่นแหละ เหนื่อยแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็เดินอยู่นั่นแหละ คอยทำกันอยู่นั่นห้าทุ่ม ห้าทุ่มเราเลิกกัน เป็นประจำวัน พยายามเอาให้ได้ถึงห้าทุ่ม พอห้าทุ่มนาฬิกาตีเป้งก็เลิกกัน ถ้าไม่ถึงห้าทุ่มสู้ พระภิกษุสามเณรก็นิมนต์ข้างบน และคณะโยมชายบรรดาผู้ชายทั้งหลาย ก็บำเพ็ญกันอยู่ข้างบนนี้ด้วยกัน ห้าทุ่มเราเลิกไม่ถึงห้าทุ่มเราสู้อยู่เนี่ยจนกว่าจะถึงห้าทุ่ม เอาทุกวันทุกวันเพราะเหลืออีกไม่กี่วันแล้วอีกไม่กี่วัน ก็หมดไปแล้วพรรษา เพราะนั้นให้รีบเถอะให้พยายามเถอะอันนี้ขอให้ตั้งอกตั้งใจกันเอาวันนี้ก็เล่าสู่ฟังก็ ขอยุติแค่นี้ก็แล้วกัน